สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เนี่ยเรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ TV Direct ของพวกเรา และผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยพวกคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ง่ายเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยู่บ้านคนเดียวนะครับ เราก็รู้สึกไม่สบายใจขนลุกขึ้นมาแบบไม่ทราบสาเหตุ บางคนเนี่ยอยากมีโชคลาภแต่พอเสี่ยงดวงดูเนี่ยก็ไม่เคยถูก หรือบางคนอยากมีความรักดีๆ แต่ได้ยินคำปฏิเสธมากกว่าคำตอบรับซะอีก หรือบางทีเนี่ยแค่เราก้าวขาออกจากบ้าน เราก็รู้สึกว่าเหมือนดวงตก เพราะว่ามีเรื่องกวนใจเข้ามาแบบไม่เว้นแต่ละวัน หรือจะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่กำลังเตรียมสอบแต่อ่านหนังสือไม่ทันพอทำข้อสอบเนี่ยก็ทำไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ครับ คุณอาจจะคิดว่าเป็นสิ่งเล็กๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือตัวการใหญ่ที่ทำให้คุณเครียด เหนื่อย ท้อกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันครับ และสิ่งเหล่านี้นะครับ รายการของเราเลย อยากจะมาส่งมอบพลังบวกให้กับคุณทุกๆคนครับ พลังที่ทำให้คุณอุ่นใจมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ครับ เพราะว่าวันนี้ครับ เรามีตัวช่วยสุดพิเศษครับ ที่จะมาช่วยเสริมโชค เสริมดวง และเสริมความมั่นใจให้กับคุณครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยอยากจะได้เรื่องโชคลาภการงาน ความรัก ความปลอดภัย หรือแม้กระทั่งความมั่นใจในการสอบเนี่ย สิ่งนี้จะเป็นเหมือนผู้ช่วยตัวจริง ที่ทำให้คุณเนี่ยมั่นใจและก้าวขาออกจากบ้านเนี่ยได้ทุกสถานการณ์ครับ และแน่นอนครับ ในรายการในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแค่เล่าให้ฟัง แต่เรายังมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษให้กับทุกๆคนที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ
คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ บางครั้งก็รู้สึกว่าชีวิตช่างไม่เป็นใจ เจอแต่เรื่องสวยๆน่าหงุดหงิด ซื้อหวยก็ไม่ถูก เล่นหุ้น หุ้นก็ตก สอบทีหนึ่งก็ไม่ต้องลุ้นคะแนนเลย ลุ้นว่าจะสอบซ่อมยังไงมากกว่า
เมธาสิทธิ์100เต็ม พงศธร70เต็มร้อย ชนายุทธ0ชนายุทธ0
ชีวิตรักก็ไม่ดี เพราะแฟนบอกเลิก จะไปหาสาวใหม่มาควงก็ยังโดนปฏิเสธ ร้องไห้จนกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ทำงานจนใต้ตาค้ำเกือบจะทุกแสงอยู่แล้ว ยังมีไอ้แก่ที่ไหนมายืนบ่นให้ฟังอีก ปัญหาต่างๆในชีวิตคุณจะยังอยู่หรือไม่ ไม่มีใครทราบ แต่ความสบายใจของคุณจะเต็มเปี่ยมแน่นอน เพราะชีวิตจะ happy ได้ ต้องเริ่มจากที่ใจเรา happy ก่อน วันนี้ TV Direct จึงขอเสนอ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตรา AWAY-G ช่วยได้ช่วยดี พาคุณขึ้นจากอเวจีมาสู่ชั้นดาวดึงส์
นี่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตรา AWAY-G ช่วยได้ช่วยดี พาคุณขึ้นจากอเวจีมาสู่ชั้นดาวดึงส์ครับ และช่วงต่อไปนะครับ ผมขอนิมนต์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้ความรู้และแนะนำเกี่ยวกับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตา AWAY-G ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับฟังกันครับ ผมขอนิมนต์พระอาจารย์อิก คิวสั่งครับ
เจริญพรคุณโยมกาเซีย
นมัสการครับหลวงพ่อ
และเจริญพรคุณญาติโยมที่รับชมอยู่ทางบ้านทุกคน พระอาจารย์เป็นพระที่ศึกษาและปฏิบัติธรรมมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปี ผ่านการปลุกเสกเครื่องรางของขลังจากวัดชื่อดังหลายแห่งทั่วประเทศไทย น้ำมนต์ที่นำมาในวันนี้ไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นน้ำที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกและถูกเจริญ พระพุทธมนต์โดยคณะสงฆ์และการปลุกเสกทำโดยพระอาจารย์และพระเกจิจากวัดชื่อดัง อาทิเช่น พระที่มาจากวัดซับแหมนและวัดซับโบรจากทางภาคกลาง และพระเกจิที่มาจากวัดซับแหมนเจ้าจากทางภาคเหนือ และพระทางภาคอีสานที่มาจากวัดซับแหมนเดอร์พี่น้องที่เป็นพระเกจิทางภาคอีสานครับ ขั้นตอนการเริ่มต้นก็คือการที่พระอาจารย์นั้นจะ หาน้ำบริสุทธิ์มาใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เฉพาะสำหรับการทำพิธีในพระอุโบสถ และพระอาจารย์เองก็จะบริกรรมคาถาพระเวทโบราณ ร่วมกันกับพระเกจิอีกหลายรูป ร่วมกันเจริญพระปริตร ด้วยบทพระคาถาชินบัญชร และสวดบทพระคาถาต่างๆ ที่เป็นมหามงคลเพื่อตั้งจิตอธิษฐานลงไปในน้ำมนต์ที่พระอาจารย์นั้นได้จัดทำขึ้น ฉะนั้นแล้วน้ำมนต์นี้จึงเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ พลังแห่งความเมตตาบารมี มีอำนาจพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ และนิจคุณ ชาวบ้านชอบนำมาใช้ประพรมตามบ้าน ตามร้านค้า ตามรถต่างๆ หรือนำมาแตะหน้า แตะตา เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลและขวัญกำลังใจ หรือบางคนจะพกติดตัวไว้สำหรับการใช้ในยามฉุกเฉิน เวลาเผชิญกับพยานอันตรายใดๆก็ตาม พระอาจารย์ขอยืนยันด้วยประสบการณ์ที่พระอาจารย์ปลุกเสกเครื่องรางของขลังมาไม่ต่ำกว่า 300 ครั้ง ว่าน้ำมนต์นี้เป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังจริง มีอำนาจพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ด้วยอำนาจพลังของบุญกุศล จะช่วยส่งเสริมทั้งในเรื่องของโชคลาภการงานการเงิน และความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของทุกคน
ฟังก์ชันเด่นอีกอย่างครับ ขวดทรงสวย สีวิบวับ มีความมินิมอล ให้ความศักดิ์สิทธิ์แบบทันสมัย พกพาง่ายไปไหนก็อุ่นใจครับ เพียงแค่ ใส่เข้าไป ก็พกพาง่ายจริงๆครับ และแถมใช้ง่ายดื่มได้ทันที พกไปไหนได้ตามที่ต้องการครับ
ตอนไหนที่คุณไม่สบายใจ ตอนไหนที่คุณกังวลใจ อย่าลืม พก พรม ดื่ม น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตา AWAY-G แค่นี้คุณก็จะใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ อย่าลืม พก พรม ดื่ม
และตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของโปรโมชั่นนั่นเองครับ เพียงแค่คุณโทรมาภายในรายการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับ คุณจะได้รับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตรา AWAY-G ไป 1 แพ็คที่มีทั้งหมด 5 ขวดในราคา 399 บาท จากราคา 695 บาทเลยครับลดไปเกือบ 300 แน่ โปรดีๆแบบนี้เนี่ยไม่มีอีกแล้วนะครับ รีบโทรมาเลยที่เบอร์ 012 224 236 248 ขอย้ำนะครับ เบอร์ที่ 012 224 236 248 ครับ จากราคาขวดเดียวอยู่ที่ 139 บาท โทรมาซื้อกับเราตอนนี้ได้ไปเลย 1 แพ็ค 5 ขวด ตกขวดละ 79 บาทเท่านั้นครับ ยังไม่พอคุณยังจะได้รับไปเลยของแถมมูลค่ารวมกว่า 599 บาท ฟรีทันที 1. แผ่นทองคำท้าวเวสสุวรรณมูลค่า 299 บาท 2. ผ้ายันมหาเจริญรุ่งเรืองมูลค่า 200 บาท 3. หนังสือสวดมนต์มหามงคลมูลค่า 100 บาท รวมมูลค่าทั้งหมด 998 บาท แต่ที่นี้ตอนนี้คุณจ่ายราคาเพียง 399 บาทเท่านั้นครับ แต่จะมีแค่ 20 สายแรกเท่านั้นที่ได้รับของแถม 599 บาทนี้ไป และตอนนี้นะครับ ทางทีมงานของเราเนี่ยบอกมาว่ามีคนโทรมาแล้วถึง 5 สายด้วยกัน คุณรีบโทรมาเลยนะครับ ที่เบอร์ 012 224 236 248 ครับ แต่ทุกท่านที่โทรมาภายในเวลาที่รายการ on air อยู่ตอนนี้ ถ้าไม่ทัน 20 สายแรก คุณก็จะได้รับโปรโมชั่นไป 1 แพ็ค 5 ขวดในราคา 399 บาท ไปทันทีเลยครับ ไปทันทีทุกๆ สายครับผมลดโหดแถมโหดสุดๆ โทรมานะครับที่ 012 224 236 248 ครับ และช่วงต่อไปครับก็เป็นช่วงที่น่าสนใจไม่แพ้กับช่วงของพระอาจารย์อีคิวสั่งเมื่อกี้นี้ครับ เพราะว่าช่วงต่อไปเนี่ยคือเป็นช่วงการทดลองสินค้าให้กับทุกคนได้ดูกันครับ รอติดตามชมครับหลังโฆษณาแป๊บเดียว และตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่ช่วงทดลองกันแล้วครับผมแต่ว่าข้างหลังเนี่ยอาจจะแปลกตาสักนิดนึงเพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการย้ายมาที่ห้องทดลองกันแล้วนะครับและนี่ก็คือหนูทดลองของเรานั่นคือคุณมิกครับเนี่ยดูจากอาการเขานะครับคือเขาเนี่ยเจอปัญหาชีวิตเนี่ยเร้าลมมาอย่างมากจนทำให้เขาเนี่ยห่อเหี่ยวสุดๆและเราจะทำการทดลองโดยที่เราจะใช้เครื่อง BioWell GDV เพื่อที่จะทำการวัดออร่าครับผมเครื่องนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องวัดออร่าว่าจะทำให้รู้ว่าเนี่ยเราเนี่ยมีความร่าเริงหรือว่าหม่นหมองหรือไม่และเครื่องนี้เนี่ยยังได้รับมาตรฐานจากต่างประเทศด้วยครับงั้นเรามาเริ่มทดลองกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม คุณมิกครับอยู่นิ่งๆนะครับ นี่ก็คือเครื่อง BioWell GDV Camera ของเราครับเราจะทำการวัดนะครับ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันทาง iPad ได้เลยครับหน้าตาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับผม แบบนี้ครับ สัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยคือเครื่องกำลังประมวลผลอยู่นะครับว่าคุณมิกเนี่ยจะมีออร่าเป็นสีอะไร โอ้ได้แล้วครับคุณมิกเนี่ยออร่าหม่นหมองจริงๆด้วย ว่าแล้ว งั้นผมมีตัวช่วยให้คุณครับ คุณมาลอง กินน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตรา AWAY-G ของเราหน่อยครับแล้วเรามาดูกันว่าช่วงต่อไปเนี่ยคุณมิกเนี่ยจะมีออร่าเป็นสีอะไรดูสิครับหม่นหมองจริงๆ นี่นะครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตรา AWAY-G ของเรานะครับลองกินหน่อยได้ไหมครับคุณมิก พอแล้วครับเดี๋ยวสำลัก เป็นไงบ้างครับคุณมิกหลังจากกินไปรู้สึกดีขึ้นไหม
รู้สึกดีขึ้นครับผม
รู้สึกดีขึ้นนะครับ จากคอเหี่ยวเนี่ยดูสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าน้ำมนต์ของเราเนี่ยกินได้ครับเพราะว่าผ่านการกรองอย่างเป็นมาตรฐานของอย.แล้วด้วยครับผม มาครับเราจะมาใช้เครื่อง BioWell GDV เหมือนเดิมครับ สแกนเลย พอสแกนเสร็จแล้วเนี่ยก็รอดูผ่านแอปพลิเคชันครับมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยก็กำลังประมวลผลอยู่นะครับรอสักครู่ครับ โอ้โห สีทองขึ้นมาเลยครับคุณมิกเนี่ยหลังจากดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตรา AWAY-G เข้าไปเนี่ยมีออร่าเป็นสีทองดูแข็งแรงขึ้นมากและสดชื่นขึ้นมากเลยครับ และนี่ก็คือ ประสิทธิผลของ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตรา AWAY-G ของเราครับ
และอย่าลืมนะคุณโยม โทรมาที่เบอร์ 012 224 236 248 อาตมาย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ 012 224 236 248 รีบโทรมานะคุณโยม ก่อนอาตมาจะฉันเพลอาตมาจะรอรับสายคุณโยมทุกสายเลยนะจ๊ะคุณโยมจ๋า ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
แต่ก็น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าเวลาของผมในวันนี้เนี่ยได้จบลงแล้ว แต่ใครที่ยังไม่ได้โทรมาหรือว่าโทรมาไม่ทันเนี่ยก็ไม่ต้องเสียดายไปนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะกลับมาพร้อมกับโปรโมชั่นเดิมครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย